สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตนำเสนอเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สุดคุ้มมากๆนะคะ เป็นตัว Midnight Shine นะคะสำหรับ Fortuner สามจุดศูนย์ Midnight Shine เป็นเกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ บอกได้เลยว่านะคะ ตัวนี้เป็น Limited เลยนะคะสำหรับ Midnight Shine ปี สองพันสิบสี่ เท่านั้นเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาพบกับออปชันของเขากันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นโฉมแชมป์นะคะ ได้เป็นโฉมแชมป์รถเป็น Toyota Fortuner ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้นะคะ ไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟลูกแก้วมาแล้วนะคะ มีไฟตัดหมอกออปชั่นเต็มเลยนะคะสำหรับด้านหน้าของคันนี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะคะ ในส่วนของเนี่ยแม็กนะคะ จะได้เป็นแม็กนะคะ สีออกแบบสีเทาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่า รายละเอียดรถถือว่านะคะ ได้รายละเอียดรถเดิมๆนะคะสำหรับตัว Midnight Shine คันนี้นะคะ ยางนะคะได้เป็นนะเป็นยางปี ได้ยางติดรถมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถือว่า นะคะรายละเอียดรถเดิมๆ ดูภายในกันนิดนึงนะคะสำหรับตัว Midnight Shine นะคะ ดูในส่วนของประตูนะคะ จะได้เป็น ตัวนี้เป็นบุหนังเดินด้ายสีขาวนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็น limited ของ Fortuner Midnight Shine ตัวนี้พิเศษโดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ มือปะมือจับนะคะ เป็นโครเมียมหมดเลยนะคะสำหรับ Midnight Shine คันนี้นะคะ ไปดูภายในกันนิดนึงนะคะอ่าเดินลายไม้เรียบร้อยสำหรับ Midnight Shine ออกเป็นตัว Limited เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยได้มัลติฟังก์ชันมาเรียบร้อยนะคะ รถเดิมๆภายในนะคะ ถือว่าได้เป็นเบาะหนัง นะคะ ได้เป็นเบาะหนัง จากโรงงานเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้าง อ่า สำหรับภายในห้องผู้โดยสารนะคะ รถเจ็ดที่นั่งคันนี้นะคะ ถือว่านะคะเป็น limited นะคะของตัว Fortuner นะคะ ที่ออกมาเป็นตัวพิเศษนะคะ แอร์เป็นแอร์สามตอนนะคะ แอร์เป็นแอร์สามตอนนะคะ อ่าเดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะคะ เครื่อง สามพัน นะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวดีเซล ที่เก็บสัมภาระนะคะ ถือว่าสามารถพับเบาะตรงนี้นะคะ สามารถพับเบาะเก็บสัมภาระได้นะคะ ยกก็คือยกเบาะด้านข้างขึ้นนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ถ้าเกิดจะใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ หรือว่าขนของสัมภาระได้เยอะอยู่นะคะสำหรับคันนี้ ฝา กระโปรงนะคะ ด้านหลังนะคะ น็อตยังไม่เคยมีการขยับใดๆทั้งสิ้น ถือว่ารายละเอียดรถเดิมๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ที่สนใจนะคะ Toyota Fortuner นะคะ Midnight Shine เครื่อง สามพัน รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ สามจุดศูนย์ วี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้รายละเอียดรถแบบเดิมๆ กันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ติดต่อของปุ้ยนะคะ เพชรยนต์นะคะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ หรือว่าสามารถเข้ามาดูรถกันก่อนได้เลยนะคะ ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ โปรโมชั่นนะคะ รอลูกค้าอยู่เพียบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชมคลิปกันแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอัปเดตโปรโมชั่นรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ